คนบันเทิงยังทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิดที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ต่อเนื่อง นำร่องสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน เมื่อวานนี้อั้ม พัชราภาโพสต์ภาพเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มแรก พร้อมกับคุณพ่อและคุณแม่ โดยอั้มเผยรายละเอียดว่าการเข้ารับการฉีดวัคซีนครั้งนี้ได้ทำการลงทะเบียนในระบบของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พร้อมกับบอกว่าเราก็พร้อมที่จะฉีดแล้วค่ะ ด้านนักร้องอาทิลุลากัญญารัตน์แพรวคณิตกุล นิวนภัสสรและสามีเป๊กเปรมนัส ข้าวทิพย์ธิดาดิน และเต๋าภูสิน พร้อมใจกันเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มแรกต้านโรคโควิด -19 ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วยเช่นกัน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ระบาด แพรวคณิตกุลเป็นตัวแทนเผยว่าตอนแรกรู้สึกกังวลถึงผลข้างเคียงหลังฉีด แต่เมื่อศึกษาข้อมูลแล้วก็เปลี่ยนความคิด มองว่าตอนนี้วัคซีนที่ดีที่สุดคือการได้รับวัคซีนที่เร็วที่สุด พร้อมกับขอส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในการรับมือกับสถานการณ์โควิด -19 ทั้งนี้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด และจากการลงทะเบียนของประชาชนที่ให้ความสนใจจำนวนมาก ทำให้ขณะนี้ทางโรงพยาบาลยังไม่สามารถกำหนดวันเวลาในการเข้ารับวัคซีนของประชาชนที่เพิ่งลงทะเบียนได้จนกว่าจะได้รับการจัดสรรวัคซีนเพิ่มเติมจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข และเมื่อได้โควต้าวัคซีนเพิ่มเติมทางโรงพยาบาลจะดำเนินการส่ง SMS ให้ประชาชนที่ลงทะเบียนเข้ารับวัคซีนต่อไป